ก็เพราะว่า Apollo มีประสบการณ์ในวงการ Power Sport มากกว่า สิบแปด ปี Apollo เริ่มจากการผลิตรถออฟโรดในปี สองพันสาม ซึ่งถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีความพร้อมในทุกด้าน ทั้งการวิจัย การพัฒนา และเทคโนโลยีในการผลิตด้วยระบบอันทันสมัย มีการ คิว ซี ตรวจสอบคุณภาพทุกขั้นตอน บนเนื้อที่ของโรงงานกว่า หกหมื่นสี่พัน ตารางเมตร จึงมั่นใจได้ในคุณภาพ เนื่องจาก Apollo เป็นผู้ผลิตรถมอเตอร์ครอสระดับ Pro Class มาก่อน นี่คืออีกข้อหนึ่งที่สำคัญซึ่งทาง K-Lion เนี่ยเลือก Apollo มาจำหน่ายในประเทศไทย การที่ Apollo มีพื้นฐานการผลิตมอเตอร์ครอสจึงเข้าใจในเรื่องคุณสมบัติพิเศษที่เกี่ยวกับตัวรถออฟโรดเป็นอย่างดีกว่าใครในวงการนี้ Apollo ให้ความสำคัญกับโครงสร้างรถมากที่สุด Apollo เล็งเห็นแล้วว่าความสำคัญของโครงสร้างช่วงล่าง ซึ่งต้องทำงานหนักกว่าปกติ ไม่ว่ามันจะเป็นมอเตอร์ครอสหรือ ATV ก็คงไม่ต่างกันนัก ดังนั้นจึงมีความตั้งใจใส่ใจพัฒนาการผลิตโครงสร้างขึ้นมาอย่างพิเศษให้มีความแข็งแรงต่างจาก ATV แบรนด์อื่นๆในคลาสเดียวกัน มีการร่วมพัฒนาคุณภาพและดีไซน์จากทีมงาน อาร์ แอนด์ ดี ในหลายประเทศ หนึ่งในการร่วมมือที่สำคัญก็คือการพัฒนาการดีไซน์รูปแบบสมรรถนะตัวรถ ซึ่งทำร่วมกันกับทาง ซี วี เอ็ม Apollo ผู้นำเข้าจากประเทศอิตาลี ซึ่งมีชื่อเสียงในเรื่องการออกแบบดีไซน์อยู่แล้วในระดับต้นๆของวงการ ได้รับเครื่องหมาย Certificate Guarantee มาตรฐานคุณภาพยุโรป มีการจำหน่ายไปยังทั่วโลกระดับ World Class หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศ ทั้งในอเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ ยุโรปทั้งหมด โดยเฉพาะในเอเชียนะครับ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยด้วย และในเอเชียตะวันออกจะมีญี่ปุ่น เกาหลีใต้ รวมไปถึงออสเตรเลีย ในปัจจุบัน New สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ทางบริษัท K-Lion Holding Limited ได้เป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถ ATV จากค่าย Apollo แต่เพียงผู้เดียว Commander หนึ่งร้อยสิบ SNIPER หนึ่งร้อยยี่สิบห้า COMMANDER หนึ่งร้อยยี่สิบห้า COMMANDER สองร้อย